สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่หลักสูตรพัฒนา Modern Desktop App แบบมืออาชีพ โดยใช้ภาษา C# และฐานข้อมูล SQL Server นะครับ ในหลักสูตรพัฒนา Modern Desktop App นั้น จะมีด้วยกัน 2 ภาษานะครับ ก็คือ C# และก็ Visual Basic .NET ซึ่งในส่วนของภาษา Visual Basic .NET นั้น ผู้สอนก็ได้ทำหลักสูตรนี้ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ สามารถที่จะค้นหาได้จากโปรไฟล์ของผู้สอนเลยนะครับผม โอเคนะครับ ทีนี้เราก็จะมาดูตัวอย่างของเวิร์กช็อปก่อนที่เราจะไปเริ่มสร้างโปรเจกต์กันนะครับ เมื่อเปิดโปรแกรมขึ้นมานะครับ ก็จะเป็นการแสดงฟอร์มล็อกอินนะครับ ยืนยันตัวตนเข้าใช้งานโปรแกรมเนาะ ในหน้านี้เราสามารถที่จะลงทะเบียนผู้ใช้งานได้นะครับ โดยการกด create a new account จากนั้นเราก็ ป้อนข้อมูลที่สำคัญนะครับของพนักงานเนาะ ในที่นี้ก็จะยกตัวอย่างแบบเร็วๆนะครับ ตรงนี้เราสามารถที่จะเลือกรูปภาพได้นะครับ โดยการคลิกที่ choose image นะครับ ผมจะเลือกรูปนี้แล้วกันนะครับ เราสามารถที่จะกดเลือกแผนกได้เลยนะครับ ตรงนี้ ในส่วนของ การจัดการแผนกนะครับ เราสามารถที่จะเข้าไปจัดการได้ในโปรแกรมนะครับ ผมจะเลือกแผนก Marketing นะครับ เมื่อได้แล้วก็กด Save นะครับ เราจะนำ username admin ตัวนี้ไปล็อกอินเข้าใช้งานนะครับ ตอบ yes นะครับ โอเค ต่อไปเราก็ ป้อน username เลยครับ ป้อน password เราสามารถที่จะกด enter ได้เลยนะครับ ตรงนี้แสดงว่า อาจจะมีชื่อ username หรือ password ผิดนะครับเราก็สามารถที่จะเปลี่ยนได้นะครับ แล้วก็เราสามารถที่จะ โชว์หรือว่า hide password ได้นะครับ ตรงนี้ จากนั้นก็กด login นะครับ เมื่อล็อกอินสำเร็จนะครับ เขาก็จะดึงชื่อ ของผู้ใช้งานมาแสดงบน ด้านบนฟอร์มตรงนี้เห็นไหมครับ หน้าแรกจะเป็นหน้า employee นะครับ ตัวนี้ผมตั้งให้เป็นหน้าหลักเลยนะครับ ในหน้านี้เราก็สามารถที่จะเพิ่มนะครับ อัปเดตข้อมูลนะครับ แล้วก็ลบข้อมูลได้นะครับ ตรงนี้สามารถที่จะค้นหาข้อมูลได้เช่นกันนะครับทำ CRUD แบบเต็มรูปแบบเลยนะครับ ตรงนี้ เราสามารถที่จะคลิกขวาใช้ context menu ได้นะครับ แบบนี้ New entry ก็คือการลงทะเบียนใหม่เหมือนที่เรา ทำตอนแรกนะครับ เราสามารถจะคลิกขวาแล้วก็เลือก edit นะครับ view edit ได้แบบนี้นะครับ กด save เพื่อที่อัปเดตแบบนี้นะครับ อันนี้ก็คือในส่วนของ หน้าแรกนะครับ ต่อไปก็จะเป็นหน้า department เป็นการจัดการข้อมูลแผนกเนาะตรงนี้ ผมจะลองทดสอบเพิ่มดูนะครับ ตรงนี้เป็น new department description ก็เป็น note อันนี้ก็สมมุติเอานะครับ จากนั้นก็กด Save ต่อไปเราจะนำแผนกนี้ไปใช้งานดูนะ ไปที่หน้า Employee นะครับ เพื่อไปแก้ไขนะครับ คลิกขวาแล้วก็เลือก Edit นะครับ ก็ลองเปลี่ยนดูเห็นไหมครับ New Department ก็จะปรากฏขึ้นมาตรงนี้แล้วนะ กด Save โอเค อันนี้ก็ได้แล้วนะครับ เราสามารถที่จะดับเบิลคลิกได้เลยนะ ก็ New Department มาแล้วเนาะผมจะเปลี่ยนกลับไปเป็นเหมือนเดิมเนาะ แล้วจากนั้นผมก็จะลบแผนกเมื่อกี้ออก เพราะว่าไม่ได้ใช้นะครับ กด delete ได้เลยนะครับ ในฟอร์มในหน้า department ตรงนี้เราก็สามารถที่จะเพิ่ม ลบ แล้วก็อัปเดตได้เหมือนกันเลยนะครับผม โอเค ต่อไปมาดูหน้าถัดไปนะครับ เป็น App Setting สำหรับการตั้งค่าโปรแกรมนะตรงนี้ก็จะเป็นการเปลี่ยนธีมแล้วก็การตั้งค่าตัว drawer ตัวนี้ที่เราเห็นนี่นะครับผมจะลองเปลี่ยนสีดูนะ ตัวนี้ใช้ default ก็จะเป็นสีแบบนี้นะครับ สีชุดที่ 1 ชุดที่ 2 ชุดที่ 3 แล้วก็ชุดที่4นี้ธีมก็จะมี 2 โหมดนะครับ เป็น Light Theme แบบนี้นะครับ สว่างแบบนี้ แล้วก็เป็น Dark Theme แบบนี้นะครับผมจะลองเปลี่ยนสีดูนะแบบนี้ เราก็จะพบว่านะครับ โปรแกรมเราจะสวยงามกว่าการออกแบบโดยใช้ Windows Form แบบคลาสสิกดั้งเดิมเนาะ ตรงนี้ก็ทำให้โปรแกรมเราดูสวยงามมากขึ้นนะครับ น่าใช้งานเนาะ ในส่วนสวิตช์ด้านล่างนะครับสีอันนี้จะใช้สำหรับการตั้งค่า drawer ด้านเมนูด้านซ้ายตรงนี้เนาะลองคลิกดูเห็นไหมครับอันนี้เป็นการเน้น accent เนาะ อันนี้เป็นการโชว์ hide เนาะ เมื่อได้แล้วเราก็กด save นะครับผมเวลาเปิดโปรแกรมในครั้งถัดไปก็จะเป็นธีมนี้เลยเนาะผมจะลองกด more setting เพื่อตั้งค่าเพิ่มเติมนะครับ เราก็จะพบว่าหน้านี้ก็จะคล้ายๆกันกับหน้า App Setting นะครับ ก็คือว่าเราสามารถที่จะสั่งให้ฟอร์มนี้ปรากฏขึ้นมาช่วงที่ล็อกอินเลยเนาะ คือตอนที่ใช้งานครั้งแรกนะครับ มันจะเป็นแบบนี้นะลองดูนะ จากนั้นผมจะ log out ออกจากโปรแกรมนะครับ คือหน้าสุดท้ายตรงนี้ตอบ yes นะครับ แล้วลองล็อกอินเข้าใช้งานอีกครั้งนะครับ เราก็จะพบว่าหน้านี้จะแสดงออกมาเพราะเรามีการสั่งบอกว่าให้แสดงอีกครั้งเห็นไหมครับเนี่ยเราติ๊กตรงนี้ออกเนาะเราสามารถที่จะเปลี่ยนธีมได้ตอนนี้เลยเนาะผมจะลองเปลี่ยนดูนะครับ แล้วก็เซฟเห็นไหมครับเขาก็จะโหลดธีมให้เราอัตโนมัติ log out เปลี่ยนธีมกลับนะครับเซฟแล้วก็ log out ไป โอเคครับ อันนี้ก็คือตัวอย่างของเวิร์กช็อปนะครับ ที่เราจะไปสร้างกันในเลคเชอร์ถัดไปนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปเริ่มสร้างฐานข้อมูลกันในเลคเชอร์หน้านะครับสำหรับเลคเชอร์นี้ก็ ขอบคุณมากครับผม